ร้ายนะครับยิงถล่มบ้านของนายสมศักดิ์เจียมธีระสกุลโดยคาดว่าสาเหตุเกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองขณะที่สรสนะครับยืนยันการตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมไม่หมายค้นอย่างถูกต้อง นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และคณะกรรมการศูนย์รักษาความสงบยืนยันว่าตำรวจที่เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแกนนำกลุ่มกปปสดำเนินการอย่างเหมาะสมมีหมายค้นของศาลอย่างถูกต้อง ส่วนที่มีการเผยแพร่คลิปการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิญาณและถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุสรสยืนยันว่าได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการตัดต่อคลิป
ตามที่ปรากฏภาพคลิปการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิยาชื่นฤทัยในธรรมนั้นสรสได้ตรวจสอบแล้วเป็นภาพคลิปตัดต่อทำให้ดูเสมือนว่าเป็นการเข้าตรวจค้นที่ไม่เหมาะสมสรสขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นตามหมายค้นของศาลโดยถูกต้องและกระทำโดยเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วเพราะการสืบสวนพบว่ามีกาดที่มีอาวุธของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมหลบซ่อนอยู่ด้วยจึงต้องเข้าค้นตามยุทธวิธีซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถล่มพร้อมขว้างก้อนอิฐเข้าใส่บ้านพักของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขณะที่นายสมศักดิ์กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านพักดังกล่าวทำให้รถยนต์และบ้านพักได้รับความเสียหาย นายสมศักดิ์เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเมืองไทยผ่านทาง เฟซบุ๊ก บ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกข่มขู่คุกคามในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง ขณะเจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเพื่อจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีและจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่าคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองและปืนลูกโม่ในการก่อเหตุ